กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องทางลาวและพี่น้องทางไทย หรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะสาวบัวก็กราบสบายดีเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวก็สิพาสาวนวลไปหาทางอาน้องน้ำเพชรพ่อแม่พี่น้อง อ่า เพราะว่าสาวนวลเพิ่นมีอ่าของให้ทางน้องเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสอ่าพาสาวนวลไปพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าทางอ่าน้องเพิ่นสิอยู่หรือบ่หั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำสาวบัวเนาะอ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวบัวก็ฮอดอ่า เฮือนซานของน้องน้ำเพชรแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ เบิ่งที่เพิ่นอยู่อาศัยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไป หาทางบ้าน ดังใหม่ของน้องก็น้องบ่อยู่พ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็เลยอ่า ถามทางมาเนาะก็มาเบิ่งอ่าทางน้องพักอาศัยอยู่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ก็ อ่าทางน้องก็อยู่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวบัวพาพี่พาน้องเนาะไปทักทายสบายดีกับอ่าทางน้องเลยพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นเมตตาเพิ่นแหละเป็นผู้เลี้ยงแม่เบิ่งแม่
นี่ สบายดีแม่ตุ
สบายเลย
สบายดีสบายดีน้องละ
สบายเลยแม่นี่เลย
ยังเป็นหวัดเป็นไอบ่
อัน โดย
อืมขี้มูกย่อยเนาะ
มานำผัว
โดยโดยโดย
มาอยู่ก็สู้สู้ทุกข์สู้ยากแต่แป้นทุนมันทุกข์ลูกเอ้ยขุดคันนา
อื
วาละกี้
ม โดยโดย
ขุดนากะว่าอาให้หนึ่งสามกาเข้า
อืม
โดย
แม่ทุกข์หลายสู้ชีวิตหลาย หากินตามทุกข์ตามยากผัวกับบ่มีพ่อมีแม่ หัวกุดสะพายลอยเอากัน
โอ
อืม้
โดย
คนสุดท้ายมากะ มาปะกันวัดซ้ำเท่า
เอาป้าก็แล้วแหละเจ้าบ่ได้มูลได้มั่งหยังเลย
โดย
บ่มีหยังบ่บ่มีไผมีมูลมีมัง
อืม
อืม
อยู่ไปตามทุกข์ตามยากลูกเอ้ย
ปกติแบบมาแหละมันก็มีเฮือนมีหยังสร้างมันกันบ่มีบ่
บ่
เอ้าแต่เจ้าอยู่ไสซะ
นี่ อยู่หนองสะพังในตูบน้อยๆลูก
โยกย้ายไปเรื่อยๆบ่
แม่แหละ
โอ้โดยโดยโดย
ย้ายไปเลยนะบัดนี้มาจ้างนำลูกนี่แหละจ้างในในเนี่ย มาอยู่นี่แหละ มีหมู่หลาย มีผู้ฮักผู้แพงหลายแปลว่าเพิ่นน่ะมีผู้ฮักผู้แพงลูกนี่
อื
อืม
ละจ้างหยังเพิ่นก็เฮ็ดหมดทุกอย่าง
มโดย โอ้บ่รังเกียจงานเนาะ
สู้เพื่อ บ่รังเกียจสู้สู้เพื่อแม่เพื่อลูก
เออ อื
ให้อยู่จักคนใช่ไหมตุ
ม
อ่าลูกสามแม่คนหนึ่ง
และและผัวเพิ่นเด้ซะแม่
อืม
ผัวนั้นแม่สิเล่าประวัติให้ฟัง ไปทำงานอยู่ไทย
โอ้
ไปทำงานอยู่ไทยเลย ไปเอาผัวอยู่ไทยแล้วถูกหมู่หลอกมา ถือพาเต็มท้องลูกมาหมู่ละมักผัวเพิ่น
อ้าว
อืม
แล้วเพิ่นละบ่ฮู้จักเขาตัวมาแล้วมา
ซั่นบ่
นั่นแหละ รถมาแล้วรถบัดเมือแล้วเขาละลักเมือเขาละบ่เอาเมือเลยเลยอยู่สู้ไปเลยเลยได้
แล้ว
อืม
ลูกแล้วมีพ่อ
แล้วก็ปะปะห่างกันซื่อ
แม่นแหละ
เออได้ลูกสามคนนี่แม่น
บ่จัก แม่นแหละ
ผัวที่แรกผัวกกเออ
แม่นแหละแม่นแหละ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่มีผัวเลยเนาะ
อ่า บ่มีผัวเลยบ่ลิ้นบ่าวบ่ลิ้นแพ้ว
อื
คือซุมื้อนี่แหละเพิ่นสืบ
มโดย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 
อืม
สืบก็ แม่ยอมฮับตังลูกบ่มีผู้ชายผู้ใดมาเกี่ยวข้องเพราะว่านางบ่จัก
โอ้
เหล้าก็บ่กินเบียร์
บางทีเราก็เนาะแบบอืม
เราสู้เพื่อแม่เพื่อลูก
โดยโดย
ก็ไปอยู่ลิ้นอยู่หมู่ปากเว้านั้นก็เว้าพอบ่ให้หมู่เสียใจ แต่ว่าให้เข้านั่งรวมหมู่โต๊ะตั้ง
อืม
บ่มีจักเทื่อ
โดย อ่าขออนุญาตแม่เฒ่าอันอันเรื่องอันเรื่องเฮือนนี่มูลค่าแบบ สมทบนี่พอเพียงเบิดแล้วบ่แม่เฒ่าหรือว่าแนวใด
บ่แล้วลูกเอ้ย
มันขาดเดือหยังแน่
มันก็ สิหลายแนวได้หั้นแล้วเพิ่นก็บัดเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็ซื้อมาเฮ็ด ว่าเพิ่นได้มีผู้ไปช่วยเพิ่นให้เพิ่นน่ะหลวงปู่หั่น
อืม
โอ้บางทีว่าเพิ่นได้เงินแล้วบริจาคแล้วฉันบ่
แม่นละ แม่นละ แล้วก็เพิ่นก็พากมาให้
โอ้
พวก
สายบุญ
แม่นละอยู่พี่เนาะ
โอ้
พากมาพี่แล้วเพิ่นก็มาซื้อ
ทยอยมาเรื่อยๆเนาะ
โอ
มาซื้อเครื่องฮะแล้วก็ให้สร้างเฮ็ด
้ โดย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  ตอนนี้กำลังสร้างเนาะก็คือว่าเริ่มก่อ
โดยโดยโดย แม่นละ
อืมโดย
แนวนั้นลูกเอ้ย
ก็แบบว่าเพิ่นได้เงินมาได้ทยอยเฮ็ดเทอนิกเทอน้อย
แม่นแม่นละ
โอ้แปลว่ายังเฮิงเติบเนาะสิแล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โอ้ ก็สิหลายเฮิงเติบแล้วลูกเอ้ยประเทศประเทศหลังใหญ่
โดย
กะแม่ก็บ่ได้เชื่อ
ประมาณจักเม็ดน่ะแม่
คือว่าได้ยินพ่อใหญ่อันนี้ว่าคือว่าสิบเอ็ดบ่
ก็สิแม่นอยู่ได้ เฮาเบิ่งนี่
สิบ อ่า
ก็สิแม่นอยู่แล้วขากลับเมื่อแหละสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
อ่า แม่นแหละ
เพราะว่าหลังใหญ่พอสมควรเนาะ
อ่าได้ยินเพิ่นเว้าว่าสิบเอ็ด พ่อใหญ่อันนี้เว้า
อืม
น่าจะเป็นสิบเอ็ดเมตรคูณแปด
แม่นแหละ
ประมาณนี้เนาะ
สิแม่น
ป๊าเตอ ก็หนักอยู่แน่นอนแม่เฒ่าเนาะ
โอ้ เขาก็
แต่ถ้าแม่เฒ่าได้อยากไล่ผู้ดีพออยู่พอยังบ่หรือว่า
โอ้ก็ว่าจังซั่นล่ะลูกเอ้ยเพิ่นมา
โอ้แต่เพิ่นสร้างให้ใหญ่เลยเนาะ
ผู้ใดมาแม่ก็เว้าความจริงเลยได้ซ้ำตู้แม่ก็ดีใจเพราะว่ามันมีเป็นที่จ้างของเฮา
โอ้ แม่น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 
แม่น
แต่ว่าบัดแล้วผลสุดท้ายผู้เพิ่นพอใจสร้างแล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสร้างด้วยเหตุใดก็อย่าเพิ่นของทานเพิ่น
อิสระเนาะ โดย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 แม่นยาวนานก็อย่าเพิ่นเนาะ
แม่น <chuckles>
แม่นสุดแล้วแต่เพิ่นเพิ่นโพดแนวใดผู้ข้าก็อยู่
โดย โดยแม่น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 
แต่เกิดมาบ่เคยเป็น บ่เคยมีผัวลูกเอ้ย
โอ
<laughs> มาเห็นอันนี้
้โดย
ก็ภูมิใจแน่จักนั้นล่ะคิดน้อยใจ
เออ
อื
นำ
ไปญาติน้องนะ ไปญาติน้อง
ม
ยาโซ่น้องลูกละ
<chuckles>
โดยโดยโดย
น้องเออคนสร้างให้
อย่าดอก <chuckles>
แต่มาอาศัยอยู่นี่นะเฮิงเติบแล้วเนาะ
โอ้ยได้สองสามปีแล้วได้ลูก
อื
อืม
เอ้ย
มเพิ่นก็ให้อยู่เฮิงพอสมควร
อันนี้ให้อยู่สมบูรณ์พื้นไผเพิ่นให้ใช้แล้วพวกผู้ข้าตะกี้มันบ่ได้เป็นเฮือนมันฮอกบ่มีที่จ้าง
โอ
พวกแม่มาอ้ยู่แล้วเก้งแล้วเพิ่นก็บ่ได้อยากให้หนีแล้วเพิ่นว่าคันว่ามันได้
อืม
โดยโดยโดย
ลูกได้ผัวเพิ่นละมีลูกมีผัวแล้วก็ยังว่าไปอยู่นำลูกนำผัวซั่นนะเพิ่นเว้าฮะ
อืม โดยโดยโดยเพิ่นก็อีกอย่างเพิ่นก็ปะเฮือนไว้ซื่อๆเนาะ
มันละ แม่นล่ะ
ก็บ่มีผู้อยู่
บ่มีผู้อยู่ผู้
อื
รักษา
ม
น้องน้ำเพชรบ่ได้ไปเรียนบ่ซั้น
ไป
เลิกมาแล้ว
บ่บ่ได้ไปบ่ได้ไปตอนแลงบ่
เลิกมา ไปตอนแรกก็ไป
ไป
อืม
ตอนน้อยก็ไป
เรียนปใดแล้วน่ะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งหลาน้อยยังบ่ได้ไปเนาะลูกเนาะ
นั่ง ยัง
<laughs> ป้ามีแต่ผู้เป็นบัดเนาะ
อ่าเห็นไหม
ก็บ่เคยมาแม่เฒ่าเอ้ยถามหาถามหามก็เฮาทางเฮาก็คือว่าแหละก็มีผู้ใหญ่คือกันแต่ว่าเพิ่นเห็นคลิปเจ้าเนาะ
โอ้ โดย โดย
แต่ว่าอยากมาถามเรื่องพัวพันเรื่องเฮือนหั้นนะว่าสมทบ
โดย
พอเพียงบ่หรือว่ายังขาดเดืออีกหยังแหน่หั้น
ยัง
<laughs>
นะ
โอ้ค่ะคืนหลายแล้ว
ไปญาติกันลูกละ
ยังขาดเดือหลายเนาะ
อย่าโซ่น้องแม่นั่งเว้ากับแม่ดีๆ
อืม
นั่นล่ะค่ะคืนหลายยังบ่ทันเพียงพอ
โดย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 
อืมเพิ่นก็แล่นอยู่หั้นแหล้ว
อื
พวกเขาพอจิตพอตาพอเสียง
ม เพิ่นก็เจ้าก็เห็นตัวจริงเลยเนาะหลวงปู่มาถึงที่เลย
พอเสีย เครื่องที่เลยสองเทื่อ
เอ
อืม
มา
อโดยโดยโดยข้ามมาเลย
ข้ามมาเลยเฮ็ด
เดี๋ยวเพิ่นนอนค้างอยู่พี่เดี๋ยวว่าข้ามมาแล้วกลับติกลับ
นอนนอนอยู่วัด
อยู่วัดบ่
โดย
อืม
อาศัยอยู่วัดใหญ่นี้
โดย วัดใหญ่นี่
วัดใหญ่เก้งกระเบาเนาะโอ้โดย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 เพิ่นก็สิเห็นน้ำสายบุญนั่นแหละเนาะ
แม่นละ นอนอยู่วัดแล้ว นอนแล้ว
แม่นแม่น
แล้วเพิ่นก็มาซันเข้ายามมื้อเช้าก็มาซันเข้านุ่งนำพวกแม่นี้
โอ
แล้วก็
้
โดย
ลาเมื่อ
โดยโดยโดย
เพิ่นบ่คักในมกในใจเห็นนะว่าเพิ่นจังว่ามาเบิ่งคักแน่แต่งเอา
โอ้อีก
อืม
เอง
แม่นแม่นแม่นคือว่าอยากจ้างเงินเสียเงินเนี่ยก็อยากให้มันงามมันคักเนาะ
แม่น นั่นแหละ เอออย่าให้มันคัก
มันสมบูรณ์แบบ
เลยไปเห็นสร้างเฮ็ด
เอาให้น้องไหมนะเอาให้น้อง
โอ้ยเจ้าอย่าญาติมาให้น้องให้ลูก
ให้น้องลูกให้น้องไปให้น้องไป
ท่านเดเจ้าละโซ่ไปนี่ฟังแม่เว้าพุ่นนะ
ให้น้องลิ้นก่อนให้น้องลิ้น
จักปีแล้วนี่
เจ้าก็
ก่อน
น้องน้ำเพชร
ได้แปดปีแล้วนางเพชรนั่นแหละอายได้เก้า
แปดปี อืม
เพิ่นน่ะมาเบิ่งตัวจริงเองเลยสร้างเองเฮ็ดเองเลยเฮ็ดอย่าอย่าโซ่นั่งอยู่นี้แม่
อืม
แบบว่ามีเงิน
เว้านะ
แบบโทรบายบาย
แล้วทยอยมาเฮ็ดเทื่อละอย่างเทื่อละอย่างเนาะแม่เฒ่าเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วแนวนั้นแล้วเพิ่นเฮ็ดแนวนั้นแล้ว
โดยโดยโดย
พอมีผู้ช่วยเพิ่นแล้วเพิ่นก็ฝากมา
โดยโดยโดย
อืม
คันมีผู้ช่วยเพิ่นแล้วเพิ่นก็ฝากมาจังซี่
เออโดย
เอา
ก็ดีแล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะ
แม่นแม่น
ก็ยังคายว่าสิมีเป็นเฮือนเป็นชานของตัวเองเนาะ
เออ แม่นแล้ว
สมบูรณ์แบบ
เออ
ครอบครัวก็อบอุ่นเนาะเฮาก็สิบ่ได้แบบอิหยังนะเฮาอยู่แบบถาวรเลยนะบอกง่ายๆเนาะ
แม่นแล้ว แม่นอยู่แบบถาวร
บ่ได้โยกย้ายไปนี่ไปหั้น
อ่าโอ้อยู่ก็มีอุปสรรคหลายได้ลูกแม่
อยู่นี่
โดย
ก็ดี
แม่นบ่
อยู่รอบแรกรอบที่แรกเพิ่นมาสัมภาษณ์แม่
โดย
โดย
เกิดอุปสรรคอย่างใหญ่เลย
จั่งใด
ในบ้านอันนี้แล้วมัน
โอ
จัก้แม่นบ้านหยังบ่รู้จักดอก
นี่บ่ แต่เดี๋ยวลูกมายังบ่ได้อนุญาตเพิ่นเด้นี่บ่เป็นหยังบ่
บ่มาละบ้านอันนี้หั่น
แต่ที่แรกแล้วเพิ่นตื่นบ่หรือว่าแนวใด
บ่แม่นตื่นเพิ่นอิจฉา
อื
ย้านพวกแม่
โอ
ม
ได้เพิ่นหาเรื่องเว้า
้
เพิ่นก็
ก็ว่า
เออเพิ่นหาเรื่องเว้าสมทบครอบครัวของพวกแม่บัดแล้วแล้วเพิ่นก็หยุดประมาณสองเดือน เพิ่นสืบตามเบิ่งนี่เพิ่นสืบได้ตัวจริง
อืม ถือว่า เป็นแนวใดแนวใดเนาะข้อมูล
มันละเออ มันละบ่มีความจริงเพิ่นละกลับคืนมาอีก
โอ้เพิ่นให้เฮ็ดบัดนี้อนุญาตให้เฮ็
อืม
อืม เพิ่นกลับคืนมาเพิ่นแล้วเพิ่นละสร้างขึ้นโลดบัดนี้
ด โอ
เพิ่น
อ๋อ้
เพิ่นไปสืบ
โดยโดยโดยบางทีก็ตกใจเนาะ
เพิ่นมาช่วยแม่แม่นแหละเพิ่นมาช่วยแม่ทีแรกก็แม่ทุกข์แม่ยากแม่บ่มีอยู่มีกินเลยเพิ่นว่ามีเงินมีข้าวมาช่วยเหลือกินข้าวเพิ่นว่าแม่เนี่ยเอาข้าวไปขายลิ้นไผ่
อืม โดยโดยโดย โอ
โดย้
แต่แม่เฒ่าบ่ได้เฮ็ดติ
ความซ่า เฮ็ดหยังแม่ไปใส่เป็นแม่บ่เห็นหุ่ง
โอ้ก็แม่นแหละเนาะ
โดยโดย
บ่เห็นหุ่ง
อืม
แล้วก็สิไปทางใดหลังเกาะหลังกองไปลิ้นน้ำไผเขาก็สิลิ้นบ่
แนวมันบ่แม่นในความจริงเนาะ
โดย
บ่รถบัดนี้เว้าให้ลูกบัดนี้ลูกแม่ฮะมีหมด
โดย
เขาเจ้าลงไปสู่ความจริงมันบ่มีเพิ่นละคืนมาสร้างลูกเอ้ยเพิ่นมาสร้างในเฮือนนี่ก็เอาอีกแล้วบัดนี้โคตรเดือดอีกแล้ว
อื ม อือๆๆโดย
ย่านลื่นนะแต่ว่าเพิ่นให้ความอบอุ่นเพิ่นเนาะแม่เฒ่าบ่คิดไผเว้าหยังเอาไปเลยเด้อโอ้ยแม่เว้าหยังบ่
อื ม
<chuckles>
ได้ดอกสู้เขาก็บ่ได้เว้าเขาก็บ่ได้แม่ฟังเอาละยากว่า
อืม โดยแต่ทางแม่น้องน้ำเพชรนี่ไปเฮ็ดงานแบบรับจ้างทั่วไปในบ้านเพิ่นจ้างเนาะ
ทั่วไปในบ้านนี่แหละผู้ฮักก็หลาย
เอา
มันก็มีแต่ผู้เพิ่นมีเพิ่
อืม
อื
นแพงค่ะ
ม
แต่ก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหล้วเนาะ
แต่ก็
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
บ่มีเอาหยังมาเฮ็ดให้บ่มีให้มีนา
บ่มี มีแต่ซื้อกินบ่แม่
ขอทานกินซับบ่ได้ซื้อ
บ่
อืม
แม่ไปหาขอกิน
โดยโดย
หาขอกินบ่อนบ้านเก่าแม่อยู่หนึ่งบ้านหนองทังท่าข้อท่าคามนาชังบัวไข่
อื
บ้านโพนบ้านพักขะย่าเลี้ยงแม่น่ะ
ม โดยโดยโดย
โดย
เลี้ยงชีวิตแม่ ตั้งแต่แม่ยังหนุ่มเป็นแต่ดึกดำบรรพ์
โดย
แม่เคยรับจ้างขุดไร่ไถนาผู้เพิ่นเป็นนายพลนายพันและก็มีแล้วเพิ่นบ่ทิ่มคุณแม่
อื
โดยโดย
ที่แม่ได้สร้างสายเพิ่นแต่คราวแม่ทุกข์แล้วเพิ่นละมีให้นาตาตูม
ม โดยโดย
แล้วเพิ่นเห็นแม่ไปเพิ่นบ่ทิ่ม
โดย
เพิ่นให้เห็นเงิน
โดย
ก็ดีความดีเราสร้างไว้แต่กี้เนาะคิดเห็นความ
เพิ่นให้ แม่นแหละ ตะข้อตะคามนะสังบัวไข่บ้านป่งปากเซบ้านทะคอนบ่อนแม่ไปรับจ้างนั่นแหละ
เฮ็ด อืมกังไกลเติบเนาะแถวนั้นเนาะ
แม่นไปหมดไปทั่ว
แต่ลูกก็เคยไปอยู่แถวนั้นบ้านนาปงบ้านทาข้อทาคามแม่นบ่
ไปรับจ้างกิน แม่นแหละทะคาม้
โอ โดยโดยโดย
คนบ่ทิ่มเฮาไปแล้วโอ้ค่อยว่าเจ้าตายแล้วแม่เฒ่าบ่ยัง ก็ไปก็บ่ได้ย่างดอกลูกเอ้ยไปแล้วพวกเพิ่นเห็นแล้วก็ผู้นั้นจับเอาผู้นี้จับเอาแล้วก็เอาเข้ากับแบกใส่รถเพิ่นก็ขี่รถมาส่ง
โดย
รถ
โดยโดย
เงินก็เพิ่นจ้างให้
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่แม่เฒ่า
กินแล้วกิน
กินกับหยังมื้อนี้
กินแกงอันหมักถั่วใส่อันฮอนดอก
โอ
อื้ ม
สร้างว่าแม่เฒ่าก็ได้
กินไปแล้ว
แก้หมักถั่ว
แซ่บอยู่บ่ล่ะ
ลูกเอ้ย ก็แซ่บสม เฮาบ่มีแล้ว
เฮายาก <laughs> บ่มีเนาะ
เอา อ่าแซ่บสมบ่มีลูกเอ้ย
โดยโดย โดยก็ เอ้าอีตัวที่ตอบแล้วมันหลักฐาน
อืมแม่นแหละ แม่ไปบ่อนอื่นบ่ได้ดอกแม่ไปทางนี้ แม่อยู่เฮือนเฒ่าแล้ว
โดยโดยโดยเอ้าแม่เฒ่าเอ้าเฮาบ่รบกวนเจ้าหลายเนาะ
เจ็ด โดยบ่เป็นหยัง
เอาเงินให้เจ้าเนาะอ่าสองแสนเนาะแม่เด้อ
โดย โดยจ้า
โดย
โอ้แม่เอ้ยนี่อาสาธุเด้อนี่แหละเพิ่นมีเงินสองแสนมาปลูกมาทาน
โดย โดย โดย
เออมาให้พวกผู้ข้าอยู่เย็นเป็นสุขมีอยู่มีกินให้มีความอบอุ่นแก่พวกผู้ข้าขอให้บุญค้ำบุญชูเพิ่นเด้
โดยโดยเนาะ
อ ขอให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีเป็นเศรษฐีเกิดชาติใดก็ให้เพิ่นได้เป็นน้ำโพห่มใสให้ลูกให้หลานให้บ้านให้เมืองดังเก่า ให้เพิ่นเจริญพรแต่นี้ต่อไปคำคูณมันยืนมันยืนเด้
โดยสาธุแม่เฒ่าเนาะโดยโดย
อ
ผู้นั่นก็สิเตรียมตัวไปโรงเรียนแหละเนาะ
โดย
อืม
เรียนไปโรงเรียนแล้วแม่
โดย ก็ อันนี้ก็น้องน้ำเพชรเนาะบัดผู้นั่นเด้ซะ
แม่นแล้ว อันนี้นะท้าวสุวรรณ
โดยเพิ่นได้จักปีแล้วเพิ่นน่ะ
เก้าปี
เก้าปี
โดย
โดย <laughs> อันนั้นน้องเพิ่นบ่น่ะหยัง
น้องนะแปดปีโดย
อันนั้นผู้ลาเนาะ
อันนั้นกุหลาบ
ก็บ่เคยมา <laughs> เข้ามาดึกหลายเติบเนาะ
แม่นแหละ เพิ่นก็ให้ความอบอุ่น
อืม
แต่แค่เอื้อยเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นบ่ได้ออกมา
โดย
แต่ว่างเอื้อยเพิ่นบ่ได้ออกมาบ่ได้มาอยู่เนี่ยเพิ่นเที่ยวมาดูดู
โดย
เพิ่นก็สิสังเวชนำแม่นี่แหละเที่ยวออกมาแล้วก็คนอันนั้นอันนี้ออกมาให้กิน
ก็ขออนุญาตถามชื่อแม่ตู้แม่ตู้ชื่อหยัง
แม่ครูนางอันนั้นแม่อันชื่อจริงนะแม่เฒ่าคูณ
โดย
แต่ว่าบ้านเมืองทางนี้เพิ่นละบ่ได้เอิ้นอันชื่อจริงเพิ่นเอิ้นชื่อนั่นแม่ละแม่แม่เฒ่าโอได
จ๊ะเอ ชื่อดินบ่ โดยอายุจักปีแล้วแม่ตู้
เจ็ดสิบหกปี
โดยก็เลี้ยงหลานสามคนเนาะ
แม่นแหละ
<laughs> นี่ จ๊ะเอ
หาสิได้พักว่างเพิ่นมาสัมภาษณ์นี่แหละแต่เก่ากับแม่ก็ไปหาคอแหละ
หาคอเข่าบ่
ไป หาคอเข้านี่แหละ
อืม
ไปได้มื้อละสอบหากินได้เป็นมื้อเดือนแล้วก็ไปอีก
มาสู่ลูกหลานกินเนาะ
โดยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่แหละ บ่มีเงินซื้อ
ถ้าแม่ตู้ไปคอแล้วก็ทั้งหลานอยู่กับไผซะ
อยู่กับแม่อยู่เฮือน
อืมถ้าแม่ตู้ไปก็คือทั้งลูกสาวอยู่บ่
อยู่
กับแม่ตู้อยู่ลูกสาวนี่ไป
ไปเวียกไปหารับจ้าง
ไปเรียกเนาะอืมเพิ่นได้วันเท่าใดแม่ตู้
ห้าสิบ ห้าสิบหก
อืม เฮ็ดเวียกหยังอะ
เสียหญ้า เสียหญ้าแม่นแหละทั่วไป
ทั่วไปเนาะ
เสียหญ้าซักเครื่อง
อืม มีงานหยังก็เฮ็ดเนาะ
แม่นแหละ อยู่เดี๋ยวนี้หันมีซักเครื่องเกี่ยวข้าว ยามนี้ละเกี่ยวข้าวลูก
โดย
รับจ้างเกี่ยวข้าววันห้าสิบ
เอาเป็นวันเนาะเกี่ยวข้าวก็
โดย โดย
เกี่ยวข้าวก็เอาเงินบ่บ่ได้เอาข้าวบ่
อัน เงินน่ะได้ได้ได้หลายได้ห้าสิบพันแล้วเอามาซื้อเครื่องหาคอข้าวก็ได้หลาย
อืม อืม
คันเฮาสิเอาเงินไปบกกุ้มกินแม่นแหละ
เอาเงินเอาเนาะ โดยโดย
โอ้โอ้โอ้มันสิขาดลูกมาแม่เอาไว้เพิ่นให้ลูกมันขาด
เออ
อย่าลูกนั่งเบิ่งคุณนั่งคุณนะ
เพิ่นเพิ่นยังกินนมอยู่บ่อันนี้
กินนมเขา
โอ้เราเจ็บนี่
คำบ่มีนมเพิ่นมาเลี้ยงหันบ่ใหญ่ซ้ำนมแม่นละนมโครงการเพิ่นมาช่วยผู้ข้านี่แหละจังเป็นคน
เราเจ็บ ผู้นี้เห็นบ่ อ่ะบ่เฮ็ดน้องบ่เฮ็ดน้องละ ไปเฮ็ดน้อง
พอเตียงซื้อนมมาให้
มีหยังอะนะ เฮ็ดหยังอะนะหืนน้องบ่ <laughs> บ่
เออ
หืนน้องบ่
อืมเออเออเพิ่นมาอย่าเพิ่นลูก
อ่าน อ่ะก็บ่รบกวนแม่ตู้เนาะ
โดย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 
ก็บ่ฮู้เนาะถามทางมาอึกกระทึก
โดย โด
ก็สิให้น้องๆเพิ่นไปโรงร่ำโรงเรียนนำเนาะ
ย โดย
โดยก็ตัวกลับก่อนเด้อน้องหล่าเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเลย
จ้าสบายดี
<laughs>
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็สิมาถ่ายเฮือนใหม่ของน้องน้ำเพชรให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่าก็ กะเจ้าเนาะ บ่ได้ออกมาอยู่นอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง ถือว่า ดังใหญ่อยู่พ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ทาง ไก่ทางแดงเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นสิบสองเสาพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิบสองเสา โอ้พ่อแม่พี่น้อง ขุดอ่า ลาคั่วเรียบร้อยใส่ น้ำ น้ำหมักจับเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดถั่วเนาะเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง นี่ ก็ น่าจะเฮ็ดสวนพ่อแม่พี่น้องโอ้เฮ็ดสวนแล้วนี่ ปลูกตะไคร้พ่อแม่พี่น้อง ปลูกข่าปลูก หลายสิ่งหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเนาะทาง แม่ของน้องน้ำเพชรก็ หว่านในอ่า ในผักใส่พ่อแม่พี่น้อง ตามแคมหัวเนาะ อ่า นี่พ่อแม่พี่น้อง ก็ปลูกอ้อยใส่น้ำเนาะ ถือว่ากว้างกว้างพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิบสองเสาพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ เป็นทรายเป็นดินบล็อกอ่ะ เป็นเด็กเนาะ ก็ ครบแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นเด็กเป็นหยังก็อ่ากะเจ้าก็เอามา ไว้เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็น อ่าน้ำพ่อแม่พี่น้อง อาจจะเห็ดน้ำสางนี่นี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไก่นากระเจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นเฮือนซ่านของน้องเนาะ ก็เด็กก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าคักเลยนี่กว้างถือว่าใหญ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อนของน้องของน้ำเพชร ก็ตอนนี้ก็ยังบ่ได้เอาเนาะทางน้องก็บ่ได้ออกมาพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังได้อยู่แบบเพื่อนกับเจ้าอยู่ทางในอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็นี่ก็สาวบัวมา ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเพราะว่าสาวบัวก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็พาสาวนวลเพิ่นมา เพราะว่าสาวนวลก็มีอาผู้ใหญ่เนาะ มีผู้ใหญ่ใจดี อ่า ให้สาวนวลเป็นสะพานบุญ หรือว่า มอบเงินนาให้ทาง น้องน้ำเพชรพ่อแม่พี่น้อง สาวบัวก็เลยพาสาวนวลมาเนาะ นี่ก็คักอยู่พ่อแม่พี่น้อง สะดวกสบายเพราะว่าใกล้ทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเฮือนนอกก็ถือว่าคักพอสมควรใกล้ทางพ่อแม่พี่น้อง ก็ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่า ตอนนี้เฮือนของน้องก็กำลังตั้งเสา เตรียมก่อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าแห่ทรายทางงา กระเจ้าก็ได้สั่งมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็กว้างใหญ่ดีพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อนฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวพอมีกำลังใจหรือว่าเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะ ก็ สาวบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี